สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องระบบสะสมพรสวรรค์สุดแกร่งตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามเนาะแล้วก็สำหรับคดีจารย์มังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะครับก็สามารถไปอ่านที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go ตอนที่หนึ่ง นี่สินะ สิ่งที่ความทรงจำที่เพิ่งได้รับมาเรียกว่า อสุรกาย จากความทรงจำที่นี่เป็นดาวเคราะห์ที่มีชื่อเรียกว่าดวงดาวสีน้ำเงิน ดวงดาวสีน้ำเงินปี สองพันสองร้อย เกิดรอยแยกมิติมากมายขึ้นทั่วดวงดาว อสุรกายดุร้ายทรงพลังจำนวนนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากในนั้น พวกมันแข็งแกร่งไร้ที่เปรียบสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อมนุษยชาติ ในการเผชิญหน้ากับอสุรกายมนุษย์จำนวนหนึ่งพบว่าตัวเองนั้นสามารถดูดซับแกนธาตุสสารลึกลับที่แยกตัวออกมาจากกลางอากาศและใช้มันในการเปลี่ยนแปลงตัวตนได้รับพลังเหนือธรรมชาติ คนเหล่านี้ถูกเรียกขานว่านักรบ เมื่อมีนักรบให้พึ่งพิงมนุษย์จึงเริ่มสร้างฐานที่อยู่อาศัยในดินแดนรกร้างต่อสู้กับอสุรกายดุร้าย ชาติก่อนเราตายในฝูงซอมบี้ใครจะไปคิด ว่าลืมตาอีกทีจะมาโผล่ที่บนโลกที่เต็มไปด้วยนักรบกับอสุรกายเป็นฝูง ไอหมาเวรนี้พ่อมันเป็นปิกาจูหรือไงปล่อยไฟฟ้าไว้ซอดยุงเหรอ ตอนนี้แหละ ไม่ได้ คนทั่วไปไม่มีทางฆ่ามันได้เลย แถมอีกแค่การโจมตีที่ไม่ระคายผิวหนังของมันไม่กี่ครั้งเราก็หมดแรงแล้ว ร่างกายนี้ไม่มีพรสวรรค์ในการฝึกฝนอะไรเลย เจ้าของร่างเดิมก็คงจะยอมแพ้ในชะตาชีวิตไปแล้ว ถึงได้พกมีดสั้นเข้ามากลางป่า ถึงจะอ้างได้ว่าเข้ามาล่าสัตว์ ความเป็นจริงแล้วก็คือลนหาที่ตายสัสๆ แต่ฉันไม่ได้อยากตาย ในเมื่อรับเอาชีวิตของเขามาแล้ว ก็ต้องอยู่รอดต่อไปให้ได้ ตรงหน้าท้องของมันไม่มีขน ถึงจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แต่ไม่ได้ปลดปล่อยมาจากตรงนั้น นั่นเป็นจุดที่มันป้องกัน และก็เป็นจุดตาย จะอยู่หรือไปก็ขึ้นอยู่กับตอนนี้แล้ว ซูโม่ไปจากที่นี่ซะ เธอคือเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กของเจ้าของร่าง เสินซี่เวย เด็กสองคนดูสนิทกันดี มันไม่เลยเอาไหม ซูโม่ พ่อแม่ของทั้งนายทั้งสันตายในระหว่างการล่าสัตว์ต่อจากนี้เหลือแค่เราสองคนแล้วนะ ซูโม่ ว่ากันว่าในตัวของอสุรกายมีสมบัติที่ช่วยเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติร่างกายคน สันล่าอสุรกายเองได้แล้ว สันจะต้องหาวิธีทำให้นายมีพรสวรรค์ให้ได้ เลิกแกล้งทำเป็นมีน้ำใจสักที ฉันไม่ใช่คู่หมั้นของเธอสักหน่อย ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อแม่ของเธอนัดพ่อแม่ของฉันออกไปล่าสัตว์ พวกเขาจะตายเหรอ เจ้าของร่างเดิมทำตัวอย่างนี้กับคู่หมั้นที่ทำเพื่อเขาทุกอย่างเหรอ มีสมองไหมวันนี้ไอ้เสียเด้ย อะโอ้ย แย่แล้ว ร่างกายเราสูญเสียพละกำลังมากไประหว่างการออกล่าก่อนหน้านี้ ฮะ เซินซีเวย เธอบาดเจ็บหนัก น่าจะเพิ่งทำภารกิจที่อันตรายมา เสร็จแล้วดันมาเจอกับเจ้าของร่างในป่า ไม่ทันรักษาตัวให้ดีซะก่อน ก็รีบมาช่วยเลย เป็นอะไรหรือเปล่า เขาไม่ยอมคุยกับเรามาตั้งนาน สันไม่เป็นไร ตอนที่หมาไม้สายฟ้าม่วงตาย จะปลดปล่อยกลิ่นที่มีแต่ฝูงของมันเท่านั้นที่รับรู้ได้ เพื่อเรียกฝูงมาแก้แค้น นายรีบไปจากที่นี่ซะ ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงหมาหอนนับไม่ถ้วน ฮะ อะ เสียงอะไรน่ะ ไปเร็วเข้า ฮะเซินซีเวยสลบไปแล้ว เสีย พลังของเซินซี่เวยน่าจะใกล้เคียงกับนักรบแล้วแต่ยังสู้พวกมันไม่ได้เลย แล้วเราที่อยู่ในร่างนี้จะทำเหี้ยอะไรได้วะ ตายคนเดียวไม่พอ ยังลากคนอื่นมาตายด้วยอีก เพิ่งจะมาถึงโลกนี้เอง ต้องตายอีกรอบแล้วเหรอ ไม่ ต้องมีวิธีสิ ฉันจะตายไม่ได้ ฮะ อะไรนะ ไอ้นี่มัน อย่าบอกนะว่า คนที่เขาเกิดใหม่จะได้กัน ระบบ ระบบเก็บสะสมกำลังเปิดใช้งาน ใช้งานแล้ว สะสมงั้นเหรอ สะสมอะไร สะสมศพของหมาปิกาจูพวกนี้น่ะเหรอ หมาไม้ สายฟ้าม่วง อสุรกายระดับหนึ่ง คลาสกลาง เก็บได้ ไม่ใช่เวลามาสงสัยแล้ว จะเป็นอะไรก็ช่าง ไม่มีทางเลวร้ายไปกว่าสถานการณ์ตอนนี้หรอก เก็บเลย เก็บสะสมสำเร็จ ได้รับพรสวรรค์ คุณสมบัติสายฟ้าประเภทรอง ต้องการภาษาหรือไม่ ซ้าย เราสัมผัสได้แล้ว พลังของหมาปิกาจูทุยไม่เสียให้ เราได้พรสวรรค์ของพวกมันมา พลังงานกำลังสะสมในร่างกาย ความเจ็บปวดจากบาดแผลเหมือนจะหายไปแล้ว เคลื่อนไหวก็คล่องตัว คล้ายว่าการโจมตีของพวกมันจะช้าลง คนก็ไม่ได้ดูหนาหนักจนป้องกันอะไรได้ สันฝันอสุรกายพวกนี้เขา สันน่าจะไม่สิ สันต้องเอาชนะพวกมันแล้วก็ปกป้องเซินซี่เวยให้ได้ ไป ถึงไม่รู้ว่าหลังจากประสานพรสวรรค์แล้ว พลังจะเลื่อนไปถึงระดับไหน แต่เราทำได้แล้ว พลังพื้นฐานของโฮสต์ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จิน พลังเพิ่มเติมคุณสมบัติสายฟ้า สามพันแปดสิบเก้า จิน สามพัน จิน เรามีพลังของนักรบฝึกหัดระยะกลางแล้ว พรสวรรค์ของธาตุสายฟ้า น่ากลัวสมใจจริงๆ ตอนที่สอง ขนาดเพิ่งจะปลูกพลังพื้นฐานยังไปถึงตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย จินแล้ว ใช้พลังสายฟ้าเพิ่มขึ้นมาอีกเกินหนึ่งเท่าตัว หลังจากผสานพรสวรรค์รู้สึกเหมือนว่าร่างกายจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย กำลังค้นหาเป้าหมาย ตรวจพบเป้าหมายเก็บสะสมเดือนนี้ เก็บสะสมต่อไปได้ต้องการเก็บหรือไม่ ฮะ เก็บได้หลายครั้งด้วยเหรอ งั้นก็แน่นอน เก็บให้หมดเลย เก็บสำเร็จได้รับแก่นแท้โลหิตอสุรกาย หมาไม้สายฟ้าม่วง แก่นแท้โลหิตอสุรกาย เลือดจากต้นขั้วหัวใจ แก่นแท้ของแก่นแท้ มันเป็นของดีที่ช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการชำระล้างร่างกายเลยนะ ถึงจะเป็นระดับต่ำที่สุด แต่ก็เหมาะกับเราในตอนนี้มากที่สุดแล้ว ยังเก็บอะไรได้อีกไหม ทรัพยากรของเป้าหมายนี้หมดแล้ว ไม่สามารถเก็บได้ทุกเดือนสามารถดำเนินการเก็บสะสมเป้าหมายได้เพียงหนึ่งเดียว เทคนิคการต่อสู้พรสวรรค์คุณสมบัติร่างกายแก่นแท้โลหิตและอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดที่เป้าหมายเคยมีตอนมีชีวิตสามารถเก็บสะสมได้ทั้งหมด เลือกเป้าหมายได้แค่หนึ่งอย่างต่อหนึ่งเดือนหมาไม้สายฟ้าม่วงก็ระดับต่ำเกิน เดือนหน้าต้องเลือกที่ดีๆหน่อย เอาละตอนนี้ พาเสินซีเว่ยกลับก่อนดีกว่า ศพหมาไม่เหลือทรัพยากรแล้ว เอาเนื้อกลับไปทำอาหารด้วยเลยแล้วกัน ถ้าหมาเนี่ยต้องย่างฮะ จิ้มกับน้ำจิ้มตับ โอ้โหย สุดจัด ในเวลาต่อมา เออเออซูโม่ ซูโม่ รีบไป ฉันไม่ต้องการให้เธอมาปกป้อง สะสู ซูโม่ อะ ปวดหัวจัง ตื่นแล้วเหรอ เหลือแกงหัวหมาอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวได้กินแล้ว นายเป็นคนทำหมดเลยเหรอ แล้วเมื่อวานพวกเรากลับมาได้ยังไง ไม่ใช่สันจะใครเล่าถามเยอะจริงๆ กินข้าวก่อนเถอะ เนื้ออสุรกายมีประโยชน์ต่อร่างกายของนักรบนะ เอากินเลย โคตรอึดอัด พะพูดอะไรดี เอ่อ อืม เมื่อวานอันตรายมากเลย โชคดีที่มีทีมสำรวจผ่านทางมาช่วยพวกเราไว้ ไม่ได้สนใจกันเลยนี่หว่า ฉันอิ่มแล้วกลับห้องก่อนนะ เดี๋ยวเธอกินเสร็จแล้วช่วยล้างจานด้วยล่ะ รู้สึกเหมือนถ้าเราอยู่เธอจะไม่สบายใจ เนื้ออสุรกายทำให้บาดแผลหายเร็วกินเยอะนะ อ่า ไอ้ที่นั่งเงียบอยู่กำลังคิดอยู่ว่า อย่างกับฝันเลย หลังจากตอนนั้นนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาทำอาหารให้กับเรากิน แถมยังคุยกับเราอีก ถ้านี้เป็นความฝัน เราก็ยอมไม่ตื่นขึ้นอีกเลยชั่วชีวิต เฮ้อ ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของร่างกับเซินซีเวยนั้น แม่งติดลบไปแล้ว ไม่รู้จะปฏิบัติตัวต่อกันยังไง ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่อะไรที่จะต่อติดได้ง่ายๆ ช่างมันเถอะ ในโลกที่เป็นแบบนี้นอกจากตัวเองแล้ว พึ่งพาใครไม่ได้หรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องแข็งแกร่ง ขัดเกลาเลือดอสุรกายกันก่อนเลย ผลกระทบจากแก่นแท้โลหิตอสุรกาย มันทรมานขนาดนี้เลยเหรอ ต่อไปก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนขัดเกลามันให้สมบูรณ์ หนึ่งเดือนต่อมาห้องฝึกฝน พลังการโจมตีใส่ได้แต่การควบคุมทิศทางยังต้องฝึกอีกหน่อยแก่นแท้โลหิตอสุรกายขัดเกลาเสร็จสมบูรณ์ดูดซับเข้าไปแล้วตอนนี้พลังเป็นยังไงบ้างนะ กำลังคำนวณสถิติพลังพื้นฐานของโฮสต์ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ จิน พลังเพิ่มเติมคุณสมบัติสายฟ้า สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จิน พลังพื้นฐานเพิ่มขึ้นมาตั้งหกร้อยกว่าเส้นลมปราณในร่างกายก็ขยายกว้างขึ้นมา อย่างน้อย สี่ร้อย จิน มาจากการขัดเกลาแก่นแท้โลหิตอสุรกายถือว่าใช้ได้ สมแล้วที่นอกจากกินกับนอนเราก็เอาเวลาที่เหลือมาทุ่มเทกับการฝึกฝนทั้งหมด แต่นี่ยังไม่ใช่เวลาสิว เหนือกว่าพรสวรรค์ประเภทรองยังมีพรสวรรค์ที่สูงกว่าและคนที่มีพรสวรรค์พวกนั้นความรวดเร็วในการก้าวหน้าก็ไกลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการไหว แต่ถ้ามีแก่นแท้โลหิตอสุรกายไม่ขาดมือละก็ภายในเวลาครึ่งปีเราต้องก้าวเข้าสู่ขอบเขตของนักรบได้แน่นอน ตอนที่สามห้องฝึกฝน แปดพันสามร้อยหกสิบห้า เหลืออีกแค่เดือนเดียวก่อนจะถึงวันทดสอบออกล่าของสถาบันพลังแค่นี้ยังไม่พอหรอก งูสองหัวเป็นอสุรกายระดับสองคลาสกลางถ้าอยากจะฆ่ามันอย่างน้อยก็ต้องมีพลังขั้นนักรบระดับขั้นของนักรบนักรบฝึกหัดนักรบนักรบครูนักรบปรมาจารย์แม่ทัพสี่ทิศอริยะแปดภาคแล้วนักรบก็ต้องมีพลังอย่างน้อยหนึ่งหมื่นจิน อีกห่างไกล ไม่นะซูโม่ ไม่ เราต้องเป็นนักรบให้ได้ ซูโม่ รอก่อนนะหัวใจงูสองหัวที่ว่ากันว่าเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของร่างกายได้ฉันจะเอามันกลับมาให้นายเอง เขตการค้าถิ่นฐานปลอดภัยลูหยาง หนอนกินดินอสุรกายระดับหนึ่งคลาสล่างเหลือตัวสุดท้ายแล้วทักษะระดับทองแดงขายถูกๆจ้าขายถูกๆเลย หมาป่าไล่ล้มระดับหนึ่งคลาสบนตัวละสามล้านเท่านั้นมาเร็วได้เร็วนะ เป้าหมายนอนกินดินอสุรกายระดับหนึ่งคาดล้างเก็บได้ดำเนินการเก็บสะสมหรือไม่เป้าหมายอสูรหางหมูอสุรกายระดับหนึ่งคาดบนเก็บได้ดำเนินการเก็บสะสมหรือไม่เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย มีแต่อสุรกายระดับหนึ่งเก็บไปก็ไม่มีทางได้ดีไปกว่าพรสวรรค์คุณสมบัติที่เรามีตอนนี้ต้องหาอย่างน้อยระดับสอง โอ้โหนี่มันซูโม่สวะหมายเลขหนึ่งของสถาบันอยู่อย่างของเราไม่ใช่เหรอครับเนี่ย แมงดากระจอกกระจอกอย่างแกมาทำอะไรที่นี่มีเสื่อมฮะ โจซี มองแบบนี้หมายความว่าไงวะพี่ซี่เป็นอัจฉริยะของคลาสเรานะเว้ยพลังของเขานั้นไปถึงขั้นนักรบฝึกหัดระยะกลางสูงสุดแล้วอย่างน้อยก็ หกพัน จินนูนถ้าไม่ใช่เพราะมีเสินซี่เวยคอยปกป้องคิดว่าคนอย่างแกจะอยู่ในสถาบันต่อไปได้เหรอถ้ายังมียางอาอยู่บ้างก็ไปจากเสินซี่เวยซะเธอกับพี่ซี่ของเรานั้นต่างหากที่เกิดมาคู่กัน สวะอย่างแกออกมาหาวัตถุดิบอสุรกายไปจะมีประโยชน์อะไรหรือแกกล้าเข้าร่วมกิจกรรมออกล่าของสถาบันงั้นก็ดีการออกล่าครั้งนี้ สันจะให้แกได้มองดูชัดๆกับตา ว่าเซินซี่เวยนั้นจะร้องครวญครางยังไงตอนที่อยู่ใต้ล่างเสิน แกกำลังลนหาที่ตายอยู่นะจะบอกให้ไม่ได้โม้ด้วยนะไม่ได้โม้ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกดูสิสายตาน่ากลัวจริงๆไอ้แมงดาที่ต้องพึ่งพาผู้หญิงเพื่ออยู่ในสถาบันต่อไปแม่งมีหน้าตาโกรธด้วยว่ะอย่าไปสนใจมันเลยครับพี่ซีคนกระจอกกระจอกอย่างมันน่ะมีอะไรให้ถือสา การทดสอบออกล่าของสถาบันจะจัดขึ้นในอีกหนึ่งเดือนต่อจากนี้ถ้าแน่จริงก็มา มันคิดจะฆ่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมลงมือก่อนได้เปรียบ กับคนอย่างโจซีแค่อสุรกายระดับสองคงไม่พออย่างน้อยต้องระดับสาม ที่มีขายในตลาดระดับต่ำเกินไปไม่มีระดับสามให้เห็นเลยสักตัว ต้องหาวิธี ทีมนักล่าจุยเฟิงกลับมาแล้วโอ้โหได้อสุรกายระดับสามกลับมาด้วยเข้าไปดูเร็ว นี่มันมังกรดินอสุรกายที่อาละวาดทางเหนือของฐานตัวนั้นไม่ใช่เหรอนี่เห็นว่าเข้าสู่ระดับสามคลาสกลางแล้วนะเคยมีนักรบตั้งหลายคนที่ตายด้วยมือของมันอย่างโหดเหี้ยมโดนกินไปก็มี นี่นะเหรอทีมนักล่าจุยเฟิง สุดยอดมองไกลๆยังรู้สึกกดดันเลย ในเมื่อทีมจุยเฟิงล่ามันมาได้แสดงว่าหัวหน้าทีมต้องเข้าขอบเขตของนักรบคูระยะกลางแล้วทีมนักล่าจุยเฟิงของเราแข็งแกร่งหัวหน้าทีมก็เป็นนักรบคูระยะกลางฆ่าอสุรกายระดับสามได้ ตอนนี้ทีมกำลังรับสมัครสมาชิกต้องการพลังขั้นนักรบระยะท้ายขึ้นไปแต่ถ้ามีพรสวรรค์คุณสมบัติลดลงเป็นนักรบระดับต้นก็พอแล้ว สุดยอดถ้าหนูเข้าทีมได้ก็ดีทีฮะ เป้าหมายมังกรดินอสุรกายระดับสามคลาสกลางเก็บได้ดำเนินการเก็บสะสมหรือไม่เจอแล้ว เป้าหมายเก็บสะสมของเดือนนี้เอาเป็นแกนี่แหละ เราเพิ่งเคยเห็นอสุรกายระดับสามเป็นครั้งแรกขอจับหน่อยได้ไหมฮ่าฮ่าได้สิ โอกาสดี พลังชีวิตยิ่งใหญ่จนแทบจะล้นออกมาจากผิวหนังอยู่แล้ว ผมขอจับด้วยฉันก็อยากจับด้วยเหมือนกัน เก็บสะสมสำเร็จได้รับคุณสมบัติการฝึกฝนระดับกลางดำเนินการประสานหรือไม่ คุณสมบัติการฝึกฝนระดับกลางของที่เปลี่ยนแปลงคุณภาพร่างกายของคนธรรมดาได้ตั้งแต่รากฐานได้มาแล้ว ในเวลาต่อมาประมาณนี้แหละเตรียมประสานได้เลย คุณสมบัติการฝึกฝนระดับกลางของอสุรกายระดับสามคลาสกลางมันต้องไม่ทำให้เราผิดหวังแน่ๆตอนนี้แหละ ผสาน เจ็บกระดูกเหมือนจะหักไปแล้ว สัมผัสได้ถึงกระแสอุ่นๆแผ่ซ่านจากหัวใจ กระดูกเส้นเอ็นลมปราณที่เสียหายกำลังฟื้นตัว ทุกครั้งที่ถูกทำลายและสร้างใหม่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายในระดับสูง ย้ำๆซ้ำๆจนกว่าจะเปลี่ยนแปลงจนหมดเปลือก ความรู้สึกนี้เหลวเหมือนร่างกายไม่มีน้ำหนัก สมกับเป็นคุณสมบัติการฝึกฝนระดับกลางใส่ครั้งเดียวให้พลังได้มากกว่าที่เราฝึกมาก่อนหน้านี้เป็นสิบรอบตั้งเยอะร่างกายเป็นพื้นฐานของการฝึกฝนพรสวรรค์ที่ดีจำเป็นต้องมีร่างกายที่ดีในการปลดปล่อยจริงๆกำลังคำนวณสถิติพลังพื้นฐานของโฮสต์ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า จิน พลังเพิ่มเติมคุณสมบัติสายฟ้า ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ จิน พลังพื้นฐานเพิ่มขึ้นตั้งห้าร้อยแถมยังฝึกได้ไวขนาดนี้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอีกหนึ่งเดือนพลังของเราต้องเทียบกับนักรบฝึกหัดระยะท้ายได้แน่นอน พอถึงตอนนั้นในการทดสอบออกล่าของสถาบันโจซี่ถ้าแกคิดจะฆ่าสันสันก็จะฆ่าแกก่อน และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบสะสมพรสวรรค์สุดแกร่งตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามนะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเอาล่ะนะครับสุดท้ายต้องกลับขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ